สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งด้วยกระเป๋าถือใบนี้ค่ะ วิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันเนาะ วันนี้เราจะเปลี่ยนแนวการสอนกันนะคะ วันนี้เราจะไม่ทำกระเป๋าใบเล็กนะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำกระเป๋าช้อปปิ้งแบบถือนะคะ วันนี้แบบจะสวยเก๋ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดู pattern กันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้ทุกคนนะคะ เตรียมกระดาษนะคะ เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมนะคะ ความยาวอยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ เสร็จแล้วให้เราสันทบแบบนี้เนาะ สันทบครึ่งแบบนี้ค่ะ พอเราสันทบแบบนี้นะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ ตรงนี้จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะ นี้ให้เรามาวัดตรงกึ่งกลางนะคะ จุดกึ่งกลางของเราจะอยู่ที่ 12 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ วัดด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะ ความกว้างด้านบนจะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ วัดจาก 12 นิ้วครึ่งนะคะ ให้เราตีเส้นทะแยงขึ้นนะคะ ไปหาความกว้าง 11 นิ้วนะคะ ตรงนี้นะคะ slope เข้านะคะ ให้เรา slope เข้าทั้งสองด้านเนาะ จากความกว้างด้านบนตรงนี้จะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ให้ทุกคนหาจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็วัดขึ้นไปครึ่งนิ้วนะคะ จากนั้นก็ให้ slope นะคะ จากจุดกึ่งกลางนะคะ ให้ทุกคน slope ลงมาหา ด้านมุมนะคะ ตรงนี้นะคะ slope ซ้ายขวานะคะ จากนั้นก็ตัดตาม pattern ได้เลยนะคะ pattern ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็น pattern ชิ้นพนังนะคะ เราจะใช้ pattern แค่ 2 ชิ้นนะคะ นี้ด้านข้างนะคะของเราจะอยู่ที่ความยาว 9 นิ้วนะคะ ส่วนความกว้างอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เรานะคะวัดลงนะคะจากจุดกึ่งกลางนะคะ วัดลงมาจากด้านบนนะคะ ครึ่งนิ้วนะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้ทุกคน slope ลงนะคะ แบบนี้นะคะ คือจะออกมาเป็นลักษณะปากโค้งแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงด้านก้นกระเป๋าตรงนี้นะคะ ก็ให้ทุกคน slope ได้เลยนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ โอเค pattern ของเราก็จะมีอยู่แค่นี้เนาะ ก่อนอื่นให้ทุกคนเตรียมนะคะ ตัวชิ้นกระเป๋านะคะ ชิ้นนอกนะคะ ก็คือจะมีชิ้นตัวนอกแล้วก็ใยโพลีเอสเตอร์ตัวนี้นะคะ ให้ตัดขนาดใหญ่กว่า ตัว pattern โดยรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำไปตีตารางนะคะ ให้2ชิ้นนี้ติดกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เตรียมชิ้นพนังทั้ง2ชิ้นนะคะ ก็คือจะมีตัวชิ้นพนังด้านข้างนะคะ แล้วก็ใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ตรงนี้ให้ทุกคนนำไปตีตารางนะคะ ขนาดให้ตัดใหญ่กว่าตัว pattern โดยรอบนะคะ โอเคนะคะทุกคนทีนี้เราตีตารางเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นชิ้นพนังนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะ เอาชอล์กมาขีดนะคะ ตัดตาม pattern ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนพอเราตัด pattern เสร็จแล้วนะคะ pattern ของเราก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ตัวชิ้นพนัง2ชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นตัวชิ้นกระเป๋านะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ พับทบแบบนี้เนาะแล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะคะ เรา mark ตำแหน่งจุดกึ่งกลางไว้นะคะทั้งสองด้านนะคะ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนทำกระเป๋านะคะ ตัวนี้จะเป็นหมุดรองก้นกระเป๋านะคะ ตัวนี้ถ้าใครอยากได้นะคะ คอมเมนต์มาถามได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยววันนี้นภัสจะพาทุกคนทำวิธีการใช้หมุดรองก้นกระเป๋านะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้นภัสจะทำแล้วก็จะสอนไปด้วยนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ตัวนี้ให้ทุกคนวัดจุดกึ่งกลางนะคะ ตรงนี้เนาะเสร็จแล้วนะคะให้เราวัดนะคะจากมุม ริมนะคะ ลงมา2นิ้วนะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ จากนั้นให้เราวัดเข้ามานะคะ เข้ามาด้านในเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ3นิ้วค่ะ แล้วก็มาร์กไว้แบบนี้นะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ นั้นให้เราหาตัวอุปกรณ์นะคะ ตัวช่วยนะคะ ก็คือจะเป็นเหล็กแหลมนะคะ ตัวนี้ให้เราแทงไปตำแหน่งที่เราต้องการจะเจาะนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้เราแทงนำทางไปก่อนนะคะ ให้เราเอาตัวที่เป็นก้นกระเป๋าแบบนี้นะคะ หมุดรองก้นเนาะ ตัวนี้จะอยู่ด้านนอกนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็คือจะเป็นน็อตด้านในนะคะ ทุกคน ตัวนี้ให้เราเอาวางรับกันเลยนะคะให้น็อตโผล่มาประมาณนี้นะคะ ทุกคน รองก้นจะอยู่ด้านนอกนะคะ พอน็อตโผล่มาแล้วนะคะ ทุกคน ตัวนี้มันก็จะมีตัวรับนะคะ ให้ทุกคนหมุนได้เลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะก็คือจะเป็นน็อต จากนั้นใช้ไขควงขันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นด้านนอกเนาะ มี1 2 3 4นะคะ โอเค เดี๋ยวนภัสขอติดตัวน็อตให้เสร็จก่อนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยเนาะที่ให้เรานะคะมาร์กตำแหน่งของจุดกึ่งกลางตรงนี้ไว้นะคะแล้วนำชิ้นพนังนะคะมาหาจุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะให้เอาด้านถูกชนถูกแบบนี้นะคะ มาประกบกันแบบนี้ค่ะแล้วก็ล็อกเข็มหมุดนะคะ ทุกคนล็อกแบบนี้นะคะทั้งสองด้านนะคะจากนั้นให้เราเนานะคะไปเย็บโดยรอบนะคะ1ตีนผีนะคะ พอเราเย็บประกอบเสร็จแล้วเนาะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเวลาเราตั้งมันก็จะอยู่ทรงนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นก้นนะคะที่เราใส่หมุดรองก้นเข้าไปนะคะทุกคนทีนี้เราจะมาถึงขั้นตอนเราจะมาทำซับในนะคะเดี๋ยวให้เราเตรียมซับในก็คือจะใช้วิธีเดียวกันนะคะประกอบให้เหมือนกันเลยนะคะให้เราเตรียมหูกระเป๋านะคะหูกระเป๋านะคะความกว้างตัวนี้อยู่ที่3นิ้วครึ่งความยาวอยู่ที่16นิ้วนะคะตัวนี้ให้เตรียม2เส้นเนาะรีดผ้ากาวมาให้เรียบร้อยเลยนะคะจากนั้นนะคะให้ทุกคนเย็บ ทับประกบถูกชนถูกแบบนี้นะคะให้เราเย็บแล้วก็กลับออกมานะคะโดยเว้นช่องกลับผ้าตรงนี้นะคะอยู่ทั้งสองข้างนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาทำสายกระเป๋าให้เสร็จเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนพอเราเย็บกลับออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนทีนี้จะให้วัดนะคะจากริมนี้นะคะลงมา3นิ้วนะคะ ซ้ายขวานะคะ เย็บล็อกนะคะเราเย็บคิ้วให้เสร็จก่อนเลยนะคะแล้วมาเย็บกดนะคะ ตืดตรงนี้นะคะทำแบบนี้แล้วก็เหลือตรงนี้ไว้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะใส่กระเป๋าเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เราจะมาเตรียมตัวซับในนะคะซับในนะคะตัวนี้ก็คือตัดตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะรีดผ้ากาวมาให้เรียบร้อยนะคะก็คือจะเหมือนกันเลยกับชิ้นนอกนะคะทีเดียวกันเลยนะคะกระเป๋าใบนี้มันก็จะรู้สึกว่ามันจะโล่งๆไปนิดนึงเนาะทีนี้นะคะก็จะตกแต่งด้วยกระเป๋านะคะใส่ของนิดนึงเนาะ ตัวนี้นะคะให้ตัวนี้ตัดนะคะ7 คูณ 7 นิ้วนะคะโดยรอบเนาะเสร็จแล้วให้เย็บ เอาด้านถูกชนถูกแบบนี้นะคะแล้วก็เว้นช่องกลับผ้าตรงนี้นะคะ เย็บตรงมาแล้วก็ย้ำนะคะเว้นช่องกลับผ้าเนาะ แล้วก็เย็บขึ้นมาเลยนะคะจากนั้นพอเรากลับออกมาแล้วนะคะเราก็เอามาตกแต่ง โอเคค่ะทุกคนตัวนี้ตัวซับในก็เสร็จแล้วนะคะตัวนี้เดี๋ยวเรากลับดูก่อนเนาะ นี่เลยก็จะเป็นทรงเดียวกันนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีกระเป๋านะคะสองข้างเลยนะคะตัวนี้เราจะตกแต่งด้วยกระเป๋านะคะทีนี้ให้เรากลับออกมานะคะเป็นด้านผิดนะคะเข้าไปค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็คือผิดชนผิดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ล็อกเข็มหมุดโดยรอบนะคะเตรียมผ้ากุ้นนะคะเดี๋ยวเราล็อกด้วยเข็มหมุดโดยรอบแล้วเราก็มากุ้นโดยรอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้เรากุ้นปากกระเป๋าโดยรอบแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน ตัวนี้เราก็กุ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะ มีที่เก็บของนะคะ เนี่ยค่ะ ทรงก็จะน่ารักน่ารักนะคะ ก้นก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มีหมุดรองก้นด้วย ทีนี้ให้เราเตรียมซิปนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหุ้มหัวซิปนะคะ หุ้มหัวซิปลืมกันหรือยังคะ เย็บแล้วก็สวมเข้าไป พอเย็บเสร็จปุ๊บเราก็ลูดออกนะคะ แล้วก็เย็บคิ้วให้เรียบร้อยนะ เราก็จะมา เนาซิปกันนะคะ ซิปตัวนี้นะคะ เราหุ้มหัวซิปเสร็จแล้วนะคะ เราจะสอยมือกันค่ะ ตัวนี้ใช้ซิป 16 นิ้วนะคะ โดยหาจุดกึ่งกลางนะคะ ให้เรา mark ตำแหน่งจุดกึ่งกลางของซิปและกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วให้วางในลักษณะแบบนี้เนาะ จากนั้นให้เรากลัดเข็มหมุดค่ะ เอาซิปไว้ด้านในแบบนี้นะคะ แล้วล็อกตรงกลางก่อนนะคะ ให้เราล็อกมาถึงตรงบริเวณนี้นะคะ ทุกคน ตรงริมสุดนะคะ ให้เราเว้นตรงนี้ไว้ประมาณ 1 นิ้วนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นให้เนาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนตัวนี้เราก็เนาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนานะคะ เก็บความเรียบร้อยเนาะ ตรงนี้ที่บอกว่าให้เว้นด้านข้างไว้แบบนี้เนาะ มีเหตุและผลค่ะ เพราะว่าตัวนี้เราสามารถนะคะ จะเอาหัวซิปตัวเนี้ยเก็บก็ได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งหัวซิปเราจะเอาออกมาหรือว่าเราจะซ่อนเข้าไปด้านในก็ได้ อันนี้เดี๋ยวลองรูดให้ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทรงเขาก็จะดูสวยๆนะคะ หรูๆเลยนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสอยนะคะ การสอยก็เหมือนเดิมเนาะ จะเป็นการสอยซ่อนได้นะ สอยแถวแรกนะคะ แล้วก็แถวที่2นะคะ ทั้งหมดก็จะ4แถวเนาะ จริงๆร่องซิปมันจะมีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆเนาะ เนี่ยมันจะมีร่องซิปให้เราสอยได้ง่ายเลยนะคะ ขอสอยรัวๆให้เสร็จเลยนะคะ เราก็สอยซิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการใส่หูนะคะ ตัวนี้นะคะให้ทุกคนวัดจากจุดกึ่งกลางออกมานะคะ ข้างละ2นิ้วครึ่งเนาะ จากนั้นนะคะก็คือให้เอาสายกระเป๋านะคะ ตรงที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ มาล็อก ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เราไปเย็บนะคะ ตรงนี้เนาะ เย็บนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ ตามรอยเดิมนะคะ ให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเย็บ กด ทั้ง4มุมเลยนะคะ แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าช้อปปิ้งแบบถือนะคะ ทรงก็กำลังน่าใช้เลยนะคะ คลิปหน้านภัสจะมีอะไรจะมาสอนอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นภัสด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ